สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับพันธ์และคุณทศนะคะในรายการ English for ASEAN ค่ะ
ครับสัปดาห์นี้เราต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับคุณพันช์ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเรากำลังพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
เอ อี ซี และผลกระทบที่ เอ อี ซี จะมีต่อ สิบ ประเทศของเรา ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดไป ห้า ประเทศแล้ว
ค่ะ
วันนี้เรายังเหลืออีก ห้า ประเทศนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งนะครับและโอกาสรวมถึงอุปสรรคเนี่ยในแต่ละประเทศมีอะไรบ้างพอ เอ อี ซี ได้เปิดอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะเราสองคนก็อยากจะเน้นย้ำแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษมากขึ้นเพราะว่าเมื่อเรานั้นเปิดประเทศเข้าสู่ประชาคม ASEAN อย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะภาษาอังกฤษค่ะเรียกได้ว่าเป็นภาษาที่สำคัญอย่างยิ่งแทบจะทุกๆด้านในชีวิตประจำวันนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถที่จะมาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ASEAN ได้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษได้ที่รายการของเราค่ะ
อืมถูกต้องเลยนะครับคุณพันช์และรวมถึงเรื่อง เอ อี ซี นะครับคุณผู้ชมก็ควรที่จะรู้ว่า เอ อี ซี ย่อมาจากอะไร ซึ่ง เอ อี ซี นะครับย่อมาจาก ASEAN Economic Community คำว่า ASEAN ก็คือประชาคม ASEAN นั่นเองครับ ส่วน Economic ก็คือธุรกิจหรือเศรษฐศาสตร์ก็ได้นะครับ และก็ Community ก็คือประชาคมนั่นเองครับ ซึ่งแปลแล้วนะครับ ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี ก็คือเศรษฐกิจประชาคม ASEAN ครับ
ค่ะเรามาดูนะคะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะว่าอีกห้าประเทศที่เหลือเมื่อประเทศไทยนั้นได้เปิดเข้าสู่นะคะประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN นั้นอีกห้าประเทศนั้นเขาจะได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ผลประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะเรามาดูกันที่ประเทศไทยก่อนเลยดีไหมคะคุณทศ
ดีครับ
ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะก็เป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะซึ่งเรามีสินค้าทางการเกษตรที่มากพอสำหรับไว้บริโภคเองภายในประเทศแล้วก็มากพอที่จะส่งออกด้วยนะคะอย่างเช่นข้าวนะคะยางพาราหรือว่าน้ำตาลคุณทศทราบไหมคะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาผลิตมาจากอะไร
ครับ อืม ค ภาษาอังกฤษเขาเรียก sugar cane แต่ภาษาไทยไม่แน่ใจต้นอ้อยครับ
โอเค ค่ะยอดเยี่ยมมากนะคะประเทศไทยของเราก็ปลูกอ้อยนะคะเป็นจำนวนมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะเราก็เลยมีน้ำตาลมากพอที่จะส่งออกไปนอกประเทศด้วยนอกจากนี้นะคะประเทศไทยของเราเนี่ยยังเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมหลายๆประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรไฟฟ้าอุปกรณ์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์หรือว่าชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆซึ่งก็จะเห็นได้จากโรงงานที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในนิคมอุตสาหกรรมนะคะที่อยู่ในภาคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นภาคกลางในบางจังหวัดก็จะมีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับ อื ม ครับ อืม ครับ
สำหรับจุดแข็งนะคะเมื่อไทยนั้นได้เปิดประเทศเข้าสู่ เอ อี ซี นะคะด้วยความที่ไทยนั้นเป็นฐานผลิตอุตสาหกรรมดังกล่าวที่พันได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะอย่างเช่นยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีนักวิจัยดีๆมาทุ่มเงินทุนให้เราวิจัยเนี่ยพันคิดว่าเราเนี่ยจะยิ่งกลายเป็นฐานผลิตที่มีเทคโนโลยีที่ดีมากยิ่งขึ้นใน ASEAN นะคะ
ครับ อื้อฮือ สุดยอดเลย
แล้ว อ่าแล้วก็สถาบันการเงินของบ้านเราค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักลงทุนนะคะให้มาลงทุนในบ้านเรามากขึ้นและเนื่องจากภูมิประเทศของเราคุณทศ
ครับ
เราอยู่ล้อมรอบไปด้วยเพื่อนบ้านเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ภาคเหนือก็พม่า
อือฮึ
ภาคใต้ก็มาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
ถัดออกไปก็จะเป็นฟิลิปปินส์อย่างนี้เวียดนามข้างๆไทยของเราเนี่ยเลยจะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการคมนาคม
ครับ อืมทางการบินใช่ไหมครับศูนย์กลางทาง่การบินการคมนาคม
ใช ทางบกก็ได้
อืมทางเรือก็ได้ถูกต้อง
ทางน้ำก็ได้ใช่ถูกต้องค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะและนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีศักยภาพที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์คุณทศทราบไหมคะว่าต่างประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาเวลาไปหาแพทย์เนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียว
สูงมากครับ
ซึ่งเทคโนโลยีและก็ระดับการแพทย์การรักษาที่ดีเทียบเท่าเมืองไทยถ้าเกิดเทียบกันกับต่างประเทศเนี่ยบ้านเราถือว่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้สำหรับจุดอ่อนในประเทศไทยของเรานะคะเนื่องจากว่าบ้านเมืองเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีเสถียรภาพทางด้านการเมืองนะคะจึงเป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับนักลงทุนเขาจะค่อนข้างจับตาดูตลอดเวลาว่าช่วงนี้บ้านเมืองเราสงบไหมบ้านเมืองเราการเมืองเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ อืมครับ ใช่ อืม ก็เป็นที่กังวลสำหรับเขานะครับอืมใช่
ใช่ค่ะ อีกปัญหาหนึ่งค่ะคุณทศคะ
ครับ
ดิฉันเนี่ยเคยมีชาวต่างชาติเนี่ยมาถามว่ากรุงเทพเนี่ยรถเป็นอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่า
โอ้โฮรถติดใช่ไหมครับ
ใช่นั่นคือปัญหาการจราจรบ้านเราอะคุณทศ
อื มครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่เราพยายามที่จะเน้นย้ำกับคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษที่ยังถือว่าเป็นปัญหาสำหรับคนไทยของเราอยู่
ครับ
ในการติดต่อสื่อสารดีลงานทำธุรกิจกับชาวต่างชาติตรงนี้ยังคงเป็นถือได้ว่าเป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาใหญ่อยู่สำหรับบ้านเรา
อืม ครับ ครับซึ่งคนไทยหลายๆคนนะครับเหมือนที่คุณพันช์ได้พูดนะต้อง
อืม
เอ่อฝึกฝนภาษาอังกฤษต้องพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษบางคนนะครับเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่ว่ามีความอายที่จะพูด
ค่ะ อ่าใช่
พอไม่ได้เอามาพูดไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยครับก็เป็นอุปสรรคจริงๆเลยครับคุณพันช์อืมซึ่งการที่เรารู้อุปสรรคของเรานะครับรู้จุดอ่อนของเราก็เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้รู้ว่าเราต้องปรับปรุงอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ อื ม
แต่รู้อย่างเดียวไม่พอนะครับ เราต้องปฏิบัติด้วย
ค่ะ
ตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณเอ่อหนึ่งปีกว่าๆนะครับ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้รู้จุดแข็ง เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับ เรารู้โอกาสของเราควรใช้ให้เต็มที่แต่อุปสรรคและก็จุดอ่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ควรมาปรับปรุงครับ
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่อินโดนีเซียกันบ้างดีกว่า
ครับ ซึ่งอินโดนีเซียครับคุณพันช์จุดเด่นสองอย่างคืออะไรรู้ไหมครับ เกี่ยวกับภูมิภาคแล้วก็ประชากรเนี่ยครับ
ค่ะ อ่า จุดเด่นนะคะ ดิฉันขอเดาว่าเป็นเรื่องของพื้นที่ขนาดใหญ่
ถูกต้องครับ และเรื่องประชากรล่ะครับ
ประชากรเหรอคะอ่าประชากรเขามีประชากรเป็นจำนวนมากทำให้มีแรงงานเยอะ
ถูกต้องครับ และนอกจากแรงงานแล้วนะครับ ก็เป็นประเทศที่น่าลงทุนนะครับ เพราะว่ามีคนที่จะมาซื้อสินค้าเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นที่ดึงดูดของนักลงทุนทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดแข็งนะครับของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยบอกได้เลยว่าเขามีประชากรโดยประมาณนะครับสองร้อยสี่สิบ
อืม
ล้านคนก็เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้ง ASEAN เลยนะครับ
โอ้ค่ะ
ซึ่งจุดแข็งของเขาเนื่องจากมีประชากรเยอะนะครับ เขาก็มี
ค่ะ
consumers นะครับ ก็คือคนที่จะซื้อสินค้าเยอะ
อ๋อ
นักนักลงทุนนะครับก็สนใจที่จะมาลงทุนที่ประเทศอินโดนีเซีย
ตลาด ตลาดเขาใหญ่อย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ตลาดเขาใหญ่มากนอกจากนักลงทุนแล้วนะครับ หลาย ๆ ประเทศก็สนใจที่จะส่งสินค้าไปที่ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ
และการขนส่งนะครับก็ไม่ลำบากเลย เพราะว่า
อืม
เขาอาศัยอยู่เป็นเกาะท่าเรือเขาก็มีเยอะๆนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งหลาย ๆ ประเทศเนี่ยรวมถึงประเทศไทยก็จะส่งของจากประเทศไทยนะครับไปถึงท่าเรือที่ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ อืม
ซึ่งสะดวกสบายมากเลย เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเลนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจากอินโดนีเซียแล้วเรามาดูกันที่ประเทศมาเลเซียกันบ้างค่ะสำหรับประเทศมาเลเซียนะคะจุดแข็งของเขาก็คือเขาเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอุตสาหกรรมโดยเฉพาะพวกน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ย
อืม
เป็นหลักนะคะแล้วก็จนทำให้คลังสำรองปาล์มน้ำมันที่มีอยู่เนี่ยคือเขาทำเพื่อที่จะใช้เองด้วย
ครับ
แล้วก็ทำเพื่อที่จะส่งออกด้วยทีนี้เนี่ยด้วยความที่ปริมาณความต้องการของออเดอร์ที่มีอยู่นอกประเทศเนี่ยมีเยอะ
ส่งออกอืม ครับ
จนทำให้เขาเนี่ยขาดแคลนที่จะส่งออกนะคะแต่ว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะค่ะก็มีส่วนมากเลยที่จะช่วยปรับปรุงประเทศเขานะคะพวกเทคโนโลยีที่ไปช่วยวางพื้นฐานโครงสร้างต่างๆในอุตสาหกรรมต่างๆเป็นต้นตรงนี้มาเลเซียเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นจุดแข็งในการทำเงินในบ้านเขานะคะส่วนเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งเขาเนี่ยวางตัวเองไว้ให้เป็นศูนย์กลางของอาหารฮาลาลคุณทศรู้จักอาหารฮาลาลไหมคะ
อื ม คืออะไรครับ
คืออาหารของชาวมุสลิมนะคะ
อืม
คือชาวมุสลิมที่ค่อนข้างเคร่งครัดในการนับถือศาสนาเนี่ยเขาจะรับประทานที่อาหารที่เป็นฮาลาลเท่านั้นคือเป็นอาหารที่ถูกต้องตามที่หลักพระคัมภีร์ของเขากำหนดไว้นะคะ
อืม อืม อืมครับ
ซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเป็นศูนย์กลางของฮาลาลโลกเนี่ยเขาก็จะมี ลูกค้าที่นับถือศาสนาอิสลามอยู่ทางส่วนต่างๆของโลกอย่างเช่นตะวันออกกลาง
ครับ
หรือว่าแอฟริกาเองก็ดี
หรือรวมถึงใน ASEAN ด้วยนะ อย่างเช่นอินโดนีเซียครับอืม
อ่าใช่นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เขามองเห็นว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาจะจัดการในการที่อ่าใช่เมื่อเขาเปิดเข้าสู่
อืมและพัฒนา ครับ
เอ อี ซีนะคะ
ครับผมมาถึงฟิลิปปินส์บ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าจุดแข็งของฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีแรงงานที่มีความชำนาญและความรู้ทางด้าน ไอ ที เยอะมากเลย
อืมค่ะ
ซึ่งเขาสามารถส่งออก ไอ ที และผลิต ไอ ที นะครับในเวลาที่บอกว่ารวดเร็ว
อืม
นะครับและก็สามารถส่งออกได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งทุกๆประเทศเนี่ยในประชาคม ASEAN ตอนนี้ต้องการ ไอ ที อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยขาดไม่ได้นะฮะนั่นก็คือจุดแข็งนอกจากนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
ประชากรของเขามีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเยอะ เพราะว่าภาษาที่ใช้กันอย่างเป็นทางการที่ฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองครับซึ่งฟิลิปปินส์ก็มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้ว รวมถึงเด็กๆวัยคนที่ทำงานวัยรุ่นนะครับผู้ใหญ่จะมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งฟิลิปปินส์นะครับก็ได้ส่งคนฟิลิปปินส์ออกไปต่างประเทศไปทำงานนะครับและก็นำเงินเข้ามาในประเทศเยอะมากเลย ซึ่งก็เพิ่มฐานะให้กับชาวฟิลิปปินส์และก็เพิ่มอำนาจในการซื้อสินค้านะครับในการค้าขายด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะฮะฟิลิปปินส์ก็มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่ยังไม่ได้ใช้อยู่เยอะนะครับ อย่างเช่นแร่และก็พื้นที่การเกษตร แต่ยังไงก็ตามจุดอ่อนของประเทศฟิลิปปินส์ก็มีเยอะทีเดียวเลยครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะฟิลิปปินส์ที่จริงแล้วเป็นประเทศที่สวยงาม
ค่ะ
และก็มีคนเยอะนะฮะแต่เขาก็มี
อืม แล้วก็มีศักยภาพทางภาษาด้วยนะ
ถูกต้องแต่เขาก็ยังมีจุดอ่อนนะครับ
อืม
จุดอ่อนของเขาก็คือเรื่องกฎระเบียบนะครับ
อ๋อค่ะ
เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
ค่ะ
ทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลเวลาไปลงทุนแล้ว แล้วก็ตั้งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกฎระเบียบก็เปลี่ยนอีก
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแผนการตลาดจะต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆอย่างนี้นะคะ
ใช่ และเหมือนในตอนที่เราคุยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ควรและไม่ควรทำนะครับสิ่งที่ควรทำในประเทศฟิลิปปินส์ก็คือเคารพกฎระเบียบเขาห้ามเถียงนะครับและห้ามต่อรองเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งกฎระเบียบของเขาสำคัญมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นอกจากนี้นะครับแรงงานก็เป็นสิ่งที่สำคัญในประเทศฟิลิปปินส์นะฮะถ้าเราจะเหมือนเราจะไปลงทุนนะครับในเรื่องการเกษตร
อืม ค่ะ
หรือโรงงานอุตสาหกรรม เราก็ต้องอาศัยแรงงานของชาวฟิลิปปินส์ซึ่งชาวฟิลิปปินส์เนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างเห็นว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของโรงงานหรือของอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่ อืม
ของบริษัทเขาจะคอยเรียกร้องขอขึ้นค่าแรงอยู่เสมอ ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนกังวลอีกอย่างหนึ่งนะครับไฟฟ้าและก็เส้นทางการคมนาคมของฟิลิปปินส์เนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบ
อืม อ้าวเหรอคะ
ทำให้การสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยลำบาก เพราะว่าเรื่องการขนส่งสิ่งของสิ่งของนะครับทำให้มันเป็นอุปสรรค
ค่ะ อืมค่ะ
ด้วยครับ แต่พอพูดถึงโอกาสนะครับประเทศฟิลิปปินส์ก็มีโอกาสที่ดี เพราะว่ามีความรู้เรื่อง ไอ ที และก็ภาษาอังกฤษด้วย
อืม
อุปสรรคก็มีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือความปลอดภัย และก็ทุกวันนี้ภาษาอังกฤษนะครับถูกใช้ลดลงลดลงที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ใช้แบบผิดๆถูกๆบ้างนะครับ อาจจะ grammar spelling ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ นั่นก็คืออุปสรรคของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูที่ประเทศบรูไนกันบ้างนะคะ ประเทศบรูไนค่ะเป็นประเทศที่ค่อนข้างมั่งคั่งนะคะมีรายได้เฉลี่ยต่อปีต่อคนนะคะอยู่ในอันดับสองของ ASEAN นะคะแล้วก็อยู่อันดับยี่สิบหกของโลกค่ะบรูไนนะคะมีการเมืองที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะไม่ค่อยมีปัญหาทางการเมืองแล้วก็เป็นผู้ส่งออกน้ำมันและมีปริมาณน้ำมันอันดับสี่ของ ASEAN นะคะก็แปลว่าเขาก็
อืม
สบายๆชิลๆเลยนะคะเรื่องเศรษฐกิจนะคะ
ครับ ครับ
จุดอ่อนของเขาค่ะตลาดของเขาค่อนข้างเล็กเวลาจะผลิตอะไรจำหน่ายอะไรเนี่ยลูกค้าของเขามีประมาณทั้งประเทศ
อืม
สี่แสน คนเท่านั้นเองนะคะ
อื้อฮือไม่ถึงล้านเลยนะ
ใช่จึงทำให้เขามีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องแล้วก็จุดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะคะแต่ว่าโอกาสนะคะก็คือไทยเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะนำสินค้าของเราเนี่ยเข้าไปจำหน่าย
ครับ ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้มีความเพียงพอนะคะกับความต้องการของคนในบรูไนนะคะแล้วก็อุปสรรคที่เจอนะคะเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกสินค้าไปบรูไนเนี่ยมีเฉพาะขาไป
ครับ อืม
ขากลับเขาไม่มีอะไรจะส่งออกมา
อืม <chuckles>
<laughs> นี่คืออุปสรรคที่เราเจอนะคะแต่ว่าเขามีประเด็นที่น่าสนใจคือเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องของเป็นประเทศมุสลิมเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อืมครับ
นะคะก็เลยทำให้ เขามีการพึ่งพาอาศัยกันระหว่าง สามสี่ ประเทศนี้ค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ได้ฟังเราสรุปทั้ง สิบ ประเทศแล้วนะครับ ทั้งจุดอ่อนและก็จุดแข็งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราควรที่จะเรียนรู้นะครับ แต่ละประเทศมีจุดอ่อนอะไรบ้าง มีจุดแข็งอะไรบ้าง พอเราก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN โดยเฉพาะในเรื่อง เอ อี ซี นั่นก็คือเรื่องเศรษฐกิจประชาคม ASEAN ซึ่งเป็นหนึ่งเสาหลักนะครับ
ค่ะ
ใน ในประชาคม ASEAN และเป็นเสาที่สำคัญมาก เพื่อที่จะทำให้ประชาคม ASEAN ประสบความสำเร็จได้ครับ ตอนที่เราแนะนำตอนต้นนะ มันเป็นเหมือนสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือผู้บริหารใน ASEAN นะครับ ดูว่าเป็นเรื่องที่เอาขึ้นมาคุยขำๆทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจริงจังมากนะฮะ เป็นเรื่องที่เราพยายามพัฒนาอยู่ครับคุณพันช์
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราฟังเรื่องของเศรษฐกิจกันไปแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะเราไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับน้องออยในช่วงนี้กับ Zoom English ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยนะคะและ Zoom English ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการค้าขายสินค้าระหว่างประเทศกันค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อเข้าสู่ เอ อี ซี เร็วๆนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ในการค้าขายนั้นนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะส่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปขายต่างประเทศ หากเรามีเพื่อน ASEAN แล้วก็อยากจะทราบนะคะ ว่าเขาเนี่ยผลิตสินค้าส่งไปขายยังประเทศอะไร ก็สามารถถามเขาได้ค่ะ โดยใช้ประโยคว่า Where do you export your product to? Where do you export your product to?
นะคะ ซึ่งแปลว่าคุณส่งผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยไปขายที่ไหนคะ นะคะ ที่ละคำเลยนะคะคำว่า where where แปลว่าที่ไหนนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า export export หมายถึงส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศนะคะ และคำสุดท้ายค่ะคำว่า product product หมายถึงผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านั่นเองค่ะ รวมกันนะคะเป็น Where do you export your product to? Where do you export your product to? ก็แปลว่า คุณส่งผลิตภัณฑ์ของคุณออกไปขายที่ไหนคะนะคะ คุณส่งผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยออกไปขายยังประเทศอะไรหรือว่าที่ไหนคะสำหรับคำตอบนั้นนะคะ ก็สามารถตอบได้แบบนี้ค่ะ I export my product to Malaysia. I export my product to Malaysia. ซึ่งหมายถึง ฉันส่งผลิตภัณฑ์ของฉันออกไปขายที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ฉันส่งผลิตภัณฑ์ของฉันออกไปขายที่ประเทศมาเลเซียค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าส่งไปประเทศบรูไนนะคะ ก็จะเป็น I export my product to Brunei. I export my product to Brunei แปลว่า ฉันส่งผลิตภัณฑ์ของฉันออกไปขายที่ประเทศบรูไน ฉันส่งผลิตภัณฑ์ของฉันออกไปขายที่ประเทศบรูไนนะคะ หรือว่าตอบสั้นๆกว่านั้นนิดนึงก็ได้ค่ะ เช่น I export to Singapore. I export to Singapore นะคะ ซึ่งก็แปลว่า ฉันส่งออกไปประเทศสิงคโปร์ ฉันส่งออกไปประเทศสิงคโปร์อีกครั้งแล้วกันนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นนิดนึง สมมุติว่าเป็นประเทศพม่านะคะ ก็จะเป็น I export to Myanmar. I export to Myanmar แปลว่าฉันส่งออกไปประเทศพม่า ฉันส่งออกไปประเทศพม่าค่ะ ในกรณีที่เราอยากจะสั่งสินค้าจากเพื่อน ASEAN นะคะ และอยากจะสอบถามถึงราคาการค่าขนส่งสินค้านี่นะคะคำถามภาษาอังกฤษที่เราใช้นะคะก็จะเป็น How much is the shipping cost? How much is the shipping cost? นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าค่าจัดส่งสินค้าเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่คะ ค่าจัดส่งสินค้าคิดเป็นเงินเท่าไหร่คะ โดยคำว่า how much how much หมายถึงเท่าไหร่นะคะ cost cost หมายถึงค่าใช้จ่าย และคำว่า shipping shipping หมายถึงการส่งของหรือว่าส่งสินค้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รวมกันอีกทีหนึ่งนะคะ How much is the shipping cost? How much is the shipping cost? นะคะ ถ้าเป็นสินค้าจากประเทศพม่า เพื่อนจากพม่าก็จะตอบอว่าค่าจัดส่งสินค้าเนี่ยเป็นสกุลเงินจ๊าดประจำประเทศเขานะคะ เช่น สมมุติว่าราคาเป็น หกพัน จ๊าด เขาก็จะตอบว่า It's six thousand kyat. It's six thousand kyat. แปลว่า เป็นเงิน หกพัน จ๊าดค่ะ นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าจากประเทศอินโดนีเซีย เป็นสินค้าจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ สกุลเงินที่ใช้ของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็คือรูเปีย เพราะฉะนั้นราคาสินค้านะคะก็จะเป็นหน่วยรูเปียใช่ไหมคะคำตอบก็จะเป็น it's five hundred rupiah it's five hundred rupiah ซึ่งแปลว่าเป็นเงิน ห้าร้อย รูเปียนั่นเองค่ะ ในการสั่งสินค้าจากต่างประเทศนะคะ นอกจากเราจะต้องทราบค่าจัดส่งแล้วเนี่ย อีกสิ่งที่สำคัญก็คือว่าระยะเวลานะคะ กว่าที่สินค้าจะถึงมือเราเนี่ยนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะคะ การสอบถามภาษาอังกฤษถูกต้องนะคะ ก็เป็นสิ่งจำเป็น ประโยคภาษาอังกฤษนะคะที่ใช้ก็คือ How long does it take? How long does it take? แปลว่าใช้เวลานานแค่ไหนคะ กว่าสินค้าจะถึงมือเรา นะคะ โดยคำว่า how long how long หมายถึงนานเท่าไหร่นะคะ และ take take ในที่นี้ก็หมายถึงว่าใช้เวลานั่นเองค่ะ เวลาที่เขาตอบคำถามนะคะ ก็จะเป็นสมมุติว่าจะตอบว่าระยะเวลาเนี่ยสองอาทิตย์นะคะคำตอบก็จะเป็น it takes two weeks it takes two weeks นะคะ ซึ่งหมายถึงว่ามันใช้ระยะเวลาสองสัปดาห์นะคะ มันใช้ระยะเวลาสองสัปดาห์ โดยคำว่า week นะคะ week หมายถึงสัปดาห์ค่ะ หรือว่าถ้าสั้นกว่านั้นสมมุติว่าสี่วันนะคะ ใช้ระยะเวลาสี่วันในการขนส่งสินค้า เขาก็จะตอบเราค่ะว่า it takes four days it takes four days ซึ่งหมายถึงมันใช้เวลาเพียงสี่วันค่ะ มันใช้เวลาสี่วันค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งเดือนนะคะ ตัวอย่างต่อไปสมมติว่าใช้เวลาหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะเป็น it takes one month it takes one month นะคะ ซึ่งหมายถึงมันใช้เวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะ ส่วนหน่วยระยะเวลาที่อาจจะต้องรู้อีกคำหนึ่งคือ year นะคะ year ซึ่งแปลว่าปีนะคะ ซึ่งออยคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบกันอยู่แล้ว ในการซื้อสินค้านะคะ คุณผู้ชมบางครั้งเนี่ยจะต้องเสียภาษีด้วย เราอาจจะอยากทราบว่าสินค้าที่เราซื้อหรือว่าที่เราจ่ายไปเนี่ยราคาเนี่ยรวมภาษีหรือยังนะคะ เราก็ถามเข้าไปเลยค่ะว่า is the tax included? Is the tax included? นะคะ โดยคำว่า tax tax แปลว่าภาษีนะคะ และคำว่า included included หมายถึงว่าถูกรวมไว้ด้วย ฟังอีกครั้งนะคะ ยากนิดนึงค่ะ Is the tax included?
Is the tax included? แปลว่ารวมภาษีแล้วหรือเปล่า หรือว่ารวมภาษีหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าใช่นะคะ เขาก็จะตอบว่า yes it is yes it is แปลว่ารวมภาษีไว้แล้วค่ะ หรือว่าถ้ายังไม่ได้รวมเนี่ย เขาก็จะตอบได้เป็นสองอย่างค่ะว่า no it is not no is it not หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะว่า no tax excluded no tax excluded โดยคำว่า excluded excluded ก็หมายถึงไม่รวม ยังไม่ได้รวมเอาไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงข้ามกับคำว่า included ที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้นะคะประโยคภาษาอังกฤษแล้วก็คำศัพท์ที่สำคัญนะคะ ในการจะสอบถามแล้วก็พูดคุยกับชาว ASEAN เกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าส่งสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสอบถามราคา แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการสอบถามว่าภาษีเนี่ยรวมหรือเปล่า เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนำไปฝึกฝนแล้วก็ใช้ถูกต้องนะคะ วันนี้ออยแล้วก็ Zoom English ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องออยมากๆเลยนะครับโอ้โหคุณพันช์ครับน่าสนใจจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
การสอบถามสินค้าในภาษาอังกฤษน้องออยเขาก็ใช้กันแบบนี้นี่เองนะครับ
ค่ะโอ้ดิฉันชอบมากเลยดิฉันชอบช้อปปิ้งนะคะ คงจะมีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ครับแล้วผมก็ชอบสำเนียงน้องออยมากเลยนะครับฟังดูแล้วเพราะมากครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะมาติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะเกี่ยวกับ ASEAN แล้วก็ภาษาอังกฤษ ที่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมการเปิดเข้าสู่ประชาคม ASEAN ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประชาคม ASEAN พร้อมกับความรู้ใหม่ๆด้วยนะครับแต่วันนี้รายการเราก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ